รอบดึก รอบดึก สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับอีสานพาแซ่บ มื้อนี้ก็สิมากิน พามากินข้าวปุ้นน้ำยาป่าค่ะพี่น้องค่ะ กะปิ พริกสดค่ะพี่น้อง ผักเฮาก็ได้ โอ้ บ่มีบ่อนตั้งค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้อันนั้นกินบนโต๊ะใหญ่ค่ะพี่น้อง มันก็เลยแบบบ่ได้ใส่ขากล้องค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ ผักหัวปลีเฮาพี่น้อง มาค่ะ กินนำกัน แซ่บๆ ยาวๆ เด้อพี่น้อง โอ้ย ของกิน ผักเต็มจานค่ะพี่น้อง มา มา นอนนั่นล่ะพี่น้องค่ะ วันนี้อันนั้น นึกหิวข้าว <laughs> นึกหิวข้าวค่ะพี่น้อง ก็เลยลงมากิน เฮ็ดไว้แล้วว่าสิกินพรุ่งนี้ อัดคลิปพรุ่งนี้ว่าซั่นพี่น้อง บ่ทันแล้ว หิวข้าว มาค่ะ ของแซ่บขาดบ่ได้ค่ะพี่น้อง ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่ค่ะพี่น้อง มะเขือพวง ข้าวปุ้นน้ำยาป่าพี่น้อง โอ้ย แซ่บคัก แซ่บคักพี่น้อง ใบแมงลักนี่ก็ปลูกไว้ข้างบ้านเด้อพี่น้องเด้อ งามงามพี่น้อง นัวคักพี่น้อง น้ำปลาร้า น้ำยาก็บ่ได้ใส่หยังดอกพี่น้อง ใส่แต่ปลาซื่อๆ พี่น้อง บ่ได้ใส่อย่างอื่นค่ะ เพราะว่าหิวรอบดึกก็เลยเฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะ